สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่พาน้องมาเปิดราคางัวหนาคอกหนาฟาร์มครับพี่น้อง อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะพี่น้องนะครับผมสำหรับอ่านะครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามในช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับผมที่จำหน้าค่าตาเพื่อนได้กับเพื่อนเป็นอีกหนึ่งคอกนะครับที่มีงัวดีคุณภาพ ราคาเกษตรกรโดยแท้จริงครับพี่น้องพันษาฟาร์มนะพ่อเนาะ
ครับพันษาฟาร์ม
นะครับอ่าพันษาฟาร์มเดี๋ยวทักทายคุณพ่อไปจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอานะครับมื้อนี้มีแต่ของดีของใหญ่นะพ่อมื้อนี้เนาะ มีอีกตัวพ่อมื้อนี้ทั้งเบิด
มื้อนี้บ่แม่นสิบบ่ครับสิบกว่าอยู่ดอกครับ
อ่า อ่าประมาณ
ทั้งลูกทั้งเต้ามัน
อ่าประมาณสิบตัวเนาะพ่อเนาะนะครับประมาณสิบตัว
ครับ
นะครับเดี๋ยวก่อนไปรับชม
ครับ
ฟาร์มคุณพ่อตั้งอยู่บ้านใดพ่อ
บ้านหนองคุ้มดินครับ
ครับผม
ตำบลหนองแวงข่วงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามศูนย์แปดแปด
สามศูนย์แปดแปด
ห้าสองแปด
ห้าสองแปดเบอร์ไลน์เบอร์ใดพ่อ
เบอร์ไล่เบอร์นี้นะครับ
เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะพ่อเนาะ เฟซบุ๊กบ่ได้เล่นเนาะพ่อเนาะ
อีกเบอร์หนึ่งครับ
อีกเบอร์หนึ่งเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสามสองสองครับ
ครับผมเอานะครับเบอร์ถืออยู่นะพ่อเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวผมขึ้นใต้คลิปให้พ่อพี่น้อง
ครับ
นะครับเพื่อป้องกันนะครับการผิดพลาดนะครับหรือโทรไปตกหาหลวงพ่อบ่แม่นนะครับผมนะครับหลวงพ่อบ่ได้ขายงัวนะครับเอานะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งตัวแรกก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
นะครับเอาตัวแรกก่อนพ่อบ้านี้
เอานี่ครับเบอร์หนึ่ง
เอาใส่ใหญ่ก่อนนะพ่อเนาะ
เบอร์หนึ่ง
นะครับโอ้เปิดหัวมานะครับเอาบิ๊กเบิ้มมาให้พี่ให้น้องเฮานะครับผู้มักงัวใหญ่สไตล์ลูกกระทบไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้อง แม่นี่ผมว่ามันคักแล้วนะครับผม นะครับตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้องแม่นี่ประกันส่วนสูงให้ร้อยเท่าไรพ่อ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกนะครับผมตะหนอกตั้งหลังตรงลำโตหนาลึกดีครับพี่น้องนะครับอ่าบ้านเฮาเอิญหนังหนาซาใหญ่ ลึกดีครับพี่น้องแม่นี่นะครับ อกใหญ่ไหล่กว้างนะครับพี่น้องเป็นงัวท้องนี่นะพ่อเนาะ
เชื่องครับเชื่อง ครับ
ท้องเจ็ดเดือนแล้วบัดนี้ในท้อง
ท้องเจ็ดเดือนครับ
ท้องได้เจ็ดเดือนเลยนะครับพี่น้องนะครับท้องเจ็ดเดือนเป็นท้องที่ใดค่าท้องพ่อ
ท้องที่สองครับ
สองค่าท้องเนาะพ่อเนาะนะครับร้อยห้าสิบบวกนะครับส่วนสูงทองกับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าผสมวันที่สิบสี่สิงหาหกหาครับพี่น้องประกันทองให้
ครับ
นะครับแม่นี่นะให้เบิ้งรอบๆตัวก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะมาฟังราคากันนะพ่อเนาะ
กันทองประกันตำหนิครับ กันทองประกันตำหนิ
เอาตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะพ่อเนาะ
ครับตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้วครับ
เอานมซีหัวบ่มีติงด้วยครับพี่น้องขอขาหลังก็ดีนะครับผมตำนี้บ่มีจักมองเดี๋ยวเบิ้งดันทางพี่จักน้อยครับพี่น้องนะครับให้เบิ้งรอบๆตัว หลายๆจุดนะครับผมเปิดหัวมาแม่แรกครับพี่น้องไผหางวดทองไปเลี้ยงใส่ใหญ่ๆร้อยห้าสิบบวกเกรดแม่บอกแม่พันธุ์หนอกใหญ่ๆหลังตรงๆแบบนี้แหละพี่น้องแล้วก็ได้เรื่องลำโตหนาลึกนะครับเอาฟังราคาได้พ่อแบ่งพี่แบ่งน้องเข้าไปเลี้ยงงวดทอง
เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าครับ
เจ็ดสิบเก้าต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
เอานะครับผม
ส่งฟรีร้อยโลครับ
กับโครงสร้างแบบนี้นะครับผม
ส่งฟรีร้อยโล
กับพอพันธุกรรมนะครับผมเจ้า เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้าเรืออเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าของกามปูฟาร์มพดุงกรรมสโมกิงกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดครับพี่น้องนะครับสุดคุ้มแน่นอนนะครับโครงสร้างแบบนี้ราคาก็ถือว่าเป็นราคาห้องยังต่อรองเลยนะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับผมเปิดไว้ที่
เจ็ดหมื่นเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันแม่ที่แรกพันไปครับพี่น้อง
หมื่นเก้า
นะครับเอาตัวต่อไปตัวไหนพ่อ
ตัวนี้ครับ
เอาตัวนี้สำหรับผู้มัก
ที่สองครับ
หัวโลนครับพี่น้องนะครับผมหัวโลนโบดครับพี่น้องสีแดง
โล้นธรรมชาติครับสาวทองแรก
นะครับ นะครับผม เอาเอานะครับตัวนี้คุดเขาอยู่นะครับนะพ่อเนาะ
โล้นโล้นโล้นคุดเขาครับ
เอาโลนคุดเขานะพ่อตัวนี้โลนคุดเขานะครับแม่นี่ก็สูงใหญ่ด้วยครับมีรอยผมว่ามีรอยหาสิบหาแน่นอนนะครับผมรอยหาสิบหาท่องเรียบร้อยประกันท่องเจ้าเดือนพ่อ
สาวทองแรกครับ ครับ ท้อง ห้าเดือนครับ
หาเดือนนะพ่อเนาะ
ห้าเดือน หกเดือนครับห้าเดือนเขาหกเดือน
นะครับ เอา ผสมเดือนตุลาหกหาครับพี่น้องนะครับ
ตรวจท้องแอนตาเศร้าแล้วครับ
อ่านะครับอันตราซาวเรียบร้อยทอง เอส เค ห้าสองศูนย์
มีคลิป
นะครับทีมงานคุณพ่อเพิ่นมีหมอตรวจทองมีเครื่องอัลตราซาวด์ด้วยครับพี่น้อง
ตรวจท้องครับ ครับ
เอานะครับขั้นบ่ทองจริงบ่กล้าเว้าบ่กล้ารับประกันให้กันครับพี่น้อง
ครับ
นะครับคุณพ่อเพิ่นว่านะครับ เอาอันนี้เป็นท้องที่ใดค่าท้องบัดนี้พ่อ
ท้องแรกครับสาวท้องแรก
สาวท้องแรกร้อยห้าสิบห้าบวกครับพี่น้องเรื่องส่วนสูงเอานะครับโลนคุดเขาด้วยพี่น้องนะครับ นะครับแต่ว่าเรื่องความโบดคลิปหูนะครับผมเอากำไลขากับนะครับดำครับพี่น้อง
หูดำหีดำนมซีครับ
นะครับ โอ้นะครับชัดเจนเลยครับอันนี้
หูดำหีดำนมซี
เอาหลายไปไหนละพ่อเปิดไว้แม่ที่สอง
เปิดไว้เจ็ดหมื่นสองครับ
เจ็ดหมื่นกับอีกสองพันบาทครับพี่น้องนะครับผม
ต่อรองได้ครับ
เอานะครับเครื่องดำนะครับพี่น้องคุณพ่อคนเบาชัดพูดต้องขออภัยหลายๆนะครับผม <laughs> เอาเครื่องดำครับพี่น้องนะครับเอาเครื่องดำครับพี่น้องนะครับประกันท้องให้พร้อม
ครับครับ บ่เป็น
เป็นสาวทองแรกโทรก่อนได้ก่อนนะครับผมเอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะพ่อเปิดไว้ที่
เจ็ดหมื่นสองพันครับ
เจ็ดหมื่นสองพันต่อรองได้ครับพี่น้องมักงัวใหญ่โครงสร้างดีๆแบบนี้เกรดแม่บองมาพันให้เทียบกันสองแม่พันไปครับพี่น้องเอาให้เทียบแม่นะครับผมสองแม่เทียบกันเลยพี่น้องมักตัวไหนทักหาคุณพ่อเพิ่นมาได้ต่อไปตัวที่สามแม่สาวนะครับอันนี้ก็สาวทองแรกกันนะพ่อเนาะ
ครับเสาทองแรกครับ
อันนี้ก็สาวทองแรกได้สดได้สวยตัวนี้จะออกส่งนะครับผมงัวเฟรมกลางนะครับรามัน นะครับชีดกระชับดีนะครับบ้านเฮาเอิญออกสีนวลๆนะครับผมออกสีนวล นะครับเป็น สาวทองแรก ประกันทองให้จักเดือนก็พ่อ
ประกันท้องสองเดือนเข้าสามเดือนครับ
อ่าสองเดือนจะเข้าสามเดือนตรวจท้องแล้วเนาะ
ครับตรวจท้องแอนตาเศร้าแล้วครับ
อ่าผสมหนึ่ง เอาหนึ่งกุมภาพันธ์หกหกเนาะพ่อเนาะตรวจเศร้าเรียบร้อยครับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าด้วยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ อ่าเป็นพอพันธุ์ตัวเด่นของกามปูฟาร์มเลยครับพี่น้องพันธุกรรมสโมกิงกันนะครับหรือ เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้านี่แหละครับพี่น้อง นะครับผมส่วนสูงแม่นี่อยู่ประมาณร้อยสี่สิบเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาหูสั่นเป็นลูกผสม
ร้อย ถึงสี่สิบบ่ครับ
เอาเฉียดเฉียดเนาะพ่อ
ครับ
เอาประกันให้กันเท่าไหร่เอาจะได้ว่าชัดเจนไป
สามสามสามสิบเก้าบวกครับ
เอาสามเจ็ดสามแปดสามเก้าแล้วล่านี่นะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาแต่ผมตีโดยสายตาผมให้ร้อยสามสิบแปดบวกขึ้นไปแล้วกันนะครับเนาะนะครับจะได้พูดคุยกันชัดเจนในส่วนของเรื่องของส่วนสูง
ครับ
นะครับผมจะได้ตรงไปหอดคอกจะได้ตรงปกนะครับผมเอานะครับบาดนี้หลายเป็นไดราคาเปิดไว้พ่อ
เปิดไว้เปิดไว้ให้เพิ่นต่อนะครับเนาะ
ครับผม
เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าครับ
หาหมื่นกับอีกเก้าพันสาวทองแรก
ครับ
กับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับพี่น้องแม่สาวทองแรกเด้อครับร้อยสามสิบแปดบวกส่วนสูงเป็นลูกผสมบรามันหูสันครับพี่น้องนะครับผมเป็นงัวโบดครับพี่น้องนะครับแม่นี่เป็นงัวโบดนะครับเดี๋ยวเบื้องทางถ่ายจักน้อยครับพี่น้อง นะครับเบื้องทางถ่ายนะครับผม
ยังยังยัง
เอานะครับ
อ๋อ
เอาอยู่นี่กะ นะครับหางยาวดีครับพี่น้องลามจนเกือบฮอดพื้นนะครับผมอันนี้กะไผหารุ่นเฟรมกลางนะครับผมลูกผสมบรามันราคาราคานี่ยังต่อได้อีกหลายนะพ่อเนาะ
ครับครับต่อได้ครับต่อได้
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะครับพี่น้องเอาต่อไปตัวที่สี่
ต่อได้ทุกตัวครับ
นะครับตัวซีตัวใดพ่อ เอาตัวซีเริ่มพูดเนาะ
ครับ
เอานะครับผมขยับอ่านะครับราคาลงมาอีกจังน้อยครับพี่น้องขยับราคามาอีกจังน้อยนะครับอันนี้ก็ง่วแม่ทองเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
ทองที่เท่าใดพ่อ
ท้องสองครับ
อ่าสองค่าทองครับพี่น้องนะครับทองที่สองค่าทองครับพี่น้องแม่นี่
ท้องสองครับ
นะครับผมติดท้องเรียบร้อยกับ อ่าฮิวโก้ เอช พี ศูนย์ศูนย์หกนะครับ เอาฮิวโก้ เอช พี ศูนย์ศูนย์หกนะครับพันธุกรรมของอ่าแคปชั่นเล็กๆครับพี่น้องนะครับเป็นพอพันธุ์ของ นะครับ มงคลฟาร์มครับพี่น้องนะครับผมทองจะเดือนเราพ่อประกันให้
ท้องสามเดือนครับประกันท้องครับ
สามเดือนนะครับส่วนสูงกับอายุ
ตรวจท้องแอนตาเศร้าแล้วครับ
ร้อยสี่สิบหอดว่าพ่อส่วนสูง
ร้อยสี่สิบครับ
อ่าร้อยสี่สิบตรวจทองเรียบร้อยเปิดไว้เท่าไรครับพ่อ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับพี่น้องนะครับ เอาราคาก็ถือว่าจับต้องได้ครับพี่น้องสำหรับผู้งบบ่หลายสี่สิบเก้ามาต่อรองแล้วพ่อเพิ่นลงอีกนะครับได้งัวแม่ทองที่ประกันทองให้นะครับผมทองสองค่าทองตรวจทองเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับตรวจท้องเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
นะครับตำนี้มังอื่นบ่มี นะครับเอาต่อไปตัวที่ห้านะครับผม
นี่ครับ
อ่าตัวที่ห้าตัวนี้ก็เป็นแม่ทองบ่พ่อ
ครับ
เอาตัวนี้แม่ทองครับพี่น้องนะครับ
ท้องประกันท้องครับ
ทองจะเดือนในในทองพ่อ
ท้องสามเดือนครับ
สามเดือนนะครับประกันทองทองได้สามเดือนนะพี่น้องก็พอได้ละครับ เอาตัวนี้ทอง วาย แซด สองหนึ่งห้านะพ่อเนาะ
ครับ
อ่า วาย แซด สองหนึ่งห้าครับพี่น้องเอาตัวนี้ ทองที่เท่าไรก็พ่อ
ท้องที่สองครับ
ตรวจทองไหมพ่อ
ตรวจแล้วครับตรวจท้องแอนตาเศร้าแล้วครับ
อันนี้ประกันทองให้ตรวจเรียบร้อยทองที่สองร้อยสี่สิบห้าหอดพ่อส่วนสูง
ประมาณนี้แหละครับ
อ่าประมาณร้อยสี่สิบห้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับตัวนี้ออก
ร้อยสี่ห้า
นะครับผม กระทบด้วยครับพี่น้องประกันทองให้ผสมเดือนท่านว่าหกหาครับพี่น้อง นะครับผมกะอ่าสามเดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับท่านว่าหกหากับทองสามเดือน ราคาอยู่ที่รักได้พ่อ
เปิดไว้เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับ
เปิดไปที่ สี่หมื่นเก้านะครับผมซ้ำกันกับแม่ที่สี่ครับพี่น้องแม่พุ่นกับสี่หมื่นเก้าแม่นี่กับสี่หมื่นเก้านะครับผมในทองกับคนละพอนะครับลองเลือกเบิ้งครับพี่น้องมักสไตล์ใดนะครับผมเอาแม่นั่นกับนะครับสไตล์หูสั่นนะครับตัวนี้ก็ที่ปลายหูเพียงปากพอดีนะครับผมก็ลองพิจารณาเบิ้งส่วนสูงไล่ๆเลี่ยกันห่างกันอยู่บ่เกินสี่ถึงห้าเส้นนะครับผมเทียบกับแม่นั่นสี่สิบเก้าซ้ำกันครับพี่น้องต่อรองได้นะครับเอาต่อไปเป็นสาวทองแรกว่าพ่อตัวนี้คือทองสอง
ท้องสองครับท้องสอง
อันนี้ทองสองเนาะ
ครับ
นะครับไผ่มักแดงใหม่นะครับบ้านเฮาเอิญแดงขวดน้ำตาลนะครับผม
ตัวนี้โบทครบเชียงครับ
อ่าบดครบเครื่องให้เราพ่อเนาะแม่นี่ร้อยสี่สิบห้าก็ได้อยู่นะพ่อเนาะส่วนสูงอ่า
ครับ ครับครับประมาณร้อยสี่ห้าครับได้
อ่าเฉียดเฉียดเนาะพ่อเนาะนะครับผมทองกับพริกแดง
ครับ
เอส เค ห้าแปดหนึ่งแดงพ่อแดงกับพี่น้องโบดพ่อโบดนะครับผมประกันทองให้ผสมเดือนสิงหาหกหาด้วยครับพี่น้องประกันให้เจ้าเดือนก็พ่อ
เจ็ดเดือนเข้าแปดเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนจะเข่าแปดเดือนเอาตัวนี้ก็เป็นหูสันนะครับเอาราคาเปิดไว้หลายไปไหนก็พ่อ
เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นกับอีกเจ็ดพันด้วยครับพี่น้องแม่นี่นะครับสี่สิบเจ็ดเอาหลายตัวก็ลดให้ได้หลายนะพ่อเนาะนะครับเอาเหมาสามตัวเลยก็ได้พี่น้องนะครับผมตัวพุ่นไก่พุ่นสี่สิบเก้าตัวกลางสี่สิบเก้าตัวนี้สี่สิบเจ็ดนะครับผมขั้นสีเด็กได้สามตัวคุณพ่อว่าลดให้ได้อีกหลายครับพี่น้องนะครับสามตัวเลี่ยงกันล่อคอดสามแม่ยืนคอกทาเบิ้งผลงานเลยครับพี่น้องเอาต่อไปเข้ามาถึงเป็นแม่ลูกนะพ่อเนาะ มีสามโคมบ่พ่อ
แม่ลูกสามโคมครับ
สามโคมไล่จากโคมใดไปก่อนดีพ่อ นะครับเอาจากโคมนี่นะครับผมอ่าเป็นแม่ลูกนะครับลูกตัวเมียนะครับลูกตัวเดือนแล้วพ่อนี่
ครับครับ ลูกว่ามันสิห้าเดือนครับห้าเดือน
ประมาณห้าเดือนนะครับลูกตัวที่ใดครับอยู่น้ำแม่
ครับ ลูกตัวที่ แรกครับ
เอานะครับผม
ลูกแรกครับ
ลูกตัวไหนก็พ่อ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกบ่พ่อนะครับผมเอาลูกแรกนะครับผมพี่น้องว่าเอาลูกแรกเขาคือไงเดี๋ยวพ่อบัดนี้เขาดอบ่
ครับ มันมันมันง้อเขาดอกง้อเขาใหญ่ครับ
อ่าง้วเขาใหญ่เขาดอเนาะ
ครับครับ
อ่ากับที่เป็นควายกับเป็นควายกับควายที่เป็นส่งเขาใหญ่ๆส่ง
เขาดอกเขาใหญ่ ครับ
ออกไปทางอุทัยครับพี่น้องนะครับผมแต่ว่าการให้ลูกของเพิ่นก็ถือว่าให้ลูกสีดีเด้อพี่น้องนะครับเบิ่งผลงานนะครับการให้ลูกของเพิ่นนะครับลูกหลอดทั้งลูกโค้มตัวละพ่อแม่นี่บัดนี้
ลูกหลอดครับ
ลูกหลอดเนาะลูก
ครับครับ
อ่าลูกหลอดเป็นลูกของ วาย แซด สองหนึ่งห้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
วาย แซด สองหนึ่งห้านะครับเกิดเดือนอ่านะครับพ่อย่อหกห้าครับพี่น้องผสมไปครับแม่นี่
แม่ยั่งครับยั่ง
ยังไม่ได้ผสมนะพ่อเนาะ
ครับเป็นสัตว์แล้วครับ
เอาหลายไปไหนครับคู่นี้เปิดไว้
เปิดไว้หกหมื่นสามครับ
หกหมื่นสามพันลูกตัวเมียนะครับผมลูกแรก
ต่อรองได้ครับ หกหมื่นสาม
นะครับผมแม่สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับผมเอานะครับต่อไปเป็นคู่แม่ลูกคู่ที่สองนะครับผมแม่ลูกคู่ที่สองเอาอะไรลูกขึ้นไปเบื้องนะครับผมลูกกับประมาณจะเดือนพ่อ
ครับครับ ลูกเว้นติเจ็ดแปดเดือนแล้วครับ
อ่านะครับประมาณแปดเดือนถึงเก้าเดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
นะแปดถึงเก้าเดือน
แม่มันเพิ่นว่าทับแล้วได้สามเดือนแต่ผมบ่ทันได้ตรวจท้อง
ครับผม
เปิดราคาที่บ่ทันตรวจท้องครับ
เอานะครับแม่เพื่อนทับหลอดถึงค้มโตพ่อบัดนี้
เจ้าของเพิ่นว่าทับหลอดครับแต่บ่ได้ใบได้หลอดมากครับ
อ่านะครับผมแต่บ่ได้ใบหลอดเนาะ
ครับครับ
นะครับผมอันนี้คือซื้อสองรุ่นสามคู่นี่
ครับครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดไว้หกหมื่นห้าครับต่อรองได้ครับ
หกหมื่นกับอีกห้าพันบาทครับพี่น้องถือว่าเป็นราคาคุ้มนะครับพี่น้องนะครับผมซื้อสองได้สามแม่กระทับแล้วทับหลอดแต่ว่าบ่ได้เอกสารมา
ครับครับ
นะครับผมลูกสาวก็อายุประมาณแปดถึงเก้าเดือน
ครับ
นะครับแปดถึงเก้าเดือนนะครับเอาตำหนิบ่มีครับพี่น้องนะครับลูกกับสีแดงติดโบสดีนะครับผมเป็นคู่แม่ลูกครับพี่น้อง นะครับซื้อสองเอาไปรุ่นสามเอา
ครับ
ราคาเปิดไว้ที่เท่าไหร่ก็พ่อ
เปิดไว้ที่หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นหาต่อรองเลยนะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
นะครับผมเอาต่อไปคู่สุดท้ายครับพี่น้องนะครับสุดท้ายได้พ่อนี่สุดท้ายแล้วเนาะ
เหลือเหลือแม่สาวอีก
เอาเหลือแม่สาวอีกตัวหนึ่งนะครับผมเอาอันนี้ อันนี้ซื้อสามบ่พ่อนี่
แม่นครับ
เอาซื้อสามได้สามบ่ครับ
ซื้อสามซื้อสามได้สามครับ
ซื้อสามได้สามนะครับผมเป็นแม่ลูกกับตัวเอื้อยนะครับผมอ่าตัวเอื้อยนะครับผมกับเป็นออกส่ง
ครับ
บ้านเฮาเอิ้นว่าส่งไทยใหญ่คือส่งส่งบามันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมลูกตัวผู้คือตัวเมียครับ
ลูกตัวตัวใหญ่ตัวเมียครับ
อ่าตัวใหญ่นี่เป็นตัวเมียนะครับอ่าตัวอยู่น้ำแม่นี่เป็นตัวผู้
ตัวติดแม่นี่ตัวเถิก ครับ
นะครับผมเป็นลูกที่ใดล่ะครับผม ตัวน้อย
ตัวน้อยลูกที่สองครับ
สองเนาะอันนี้ลูกแรกนะครับผมเอาตัวเอื้อยลูกแรกนะครับ
แม่นครับ
เอาสามแม่ลูกนะครับพี่น้องแม่พ่อได้ทับนะครับผมลูกตัวผู้ก็อายุประมาณอ่าสามเดือน
ครับ
นะครับผมตัวเอื้อยก็อายุอ่าสิบเดือนกว่านะครับผมอ่าประมาณ
ครับครับ
สิบสี่สิบห้าเดือนพูนละพี่น้องนะครับผม เอาเพื่อเพื่อกับที่นะครับก็จะเกินนั่นอยู่นะตัวเอื้อย
ครับ
ส่วนสูงแม่ก็อยู่ประมาณร้อยสี่สิบ
ครับร้อยสี่สิบ
นะครับซื้อสามได้สามเปิดได้ไม่ได้พ่อ
เปิดไว้หกหมื่นหาต่อรองได้ครับ
อ่าหกหมื่นกับอีกห้าพันต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องนะครับผมหกสิบห้าดึงหัวสามโตครับพี่น้องเงินหกหมื่นห้าอ่านะครับหนึ่งผูอ้าวนะครับกับแม่อันนี้ก็โตเอื้อยเพิ่นนะครับ
อ่าตัวลูกตัวลูกมันมีดูก อ่าข้างหนึ่งสุดสุดนิดหน่อยครับ
เอาตัวลูกดูคางสุดฟังพี่ป่ะพ่อ
ผู้รับผู้รับก็บ่เป็นหยังครับ
อ่าดูคางสุดฟังพี่เนาะ
ครับ
นะครับมีฟังเดียวเนาะพ่อเนาะอันนี้เฮาแจ้งอ่าตำนี้ไว้นะครับเอา
ครับครับฟังเดียว มีมีตำหนิที่แจ้งให้ทราบครับ
ครับผมเอาต่อไปไปเบิ้งงัวสาวครับพี่น้องบาดนี้นะครับเป็นแม่สาวแม่สาวพ่อได้ทับเนาะพ่อเนาะ
บอครับบอบ่ท่านได้ทับ
แม่สาวพ่อได้ทับครับพี่น้องนะครับตัวนี้ปลายหูเพียงปากโบดจัดเลยครับพี่น้องแม่นี่นะครับสีดีนะครับโครงสร้างดี
ไปความทับเลยครับแม่นี่
นะครับเป็นสัตว์แล้วพ่อ
ครับ
ส่วนสูงมีร้อยสี่สิบห้าบวกขึ้นไปครับพี่น้องนะครับเป็นงัวแม่สาวเด้อครับไผหาสาวเอาไปทับเอานะครับมักพอใดก็จังไปเลือกไปใส่เอา <coughs> นะครับเอาเปิดไปไลฟ์ไปไหนล่ะพ่อ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นกับอีกเก้าพันต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับผมเอาสามสิบเก้าต่อรองได้นะครับงัวแม่สาวครับพี่น้องผู้สนใจนะครับผมมักแม่ลูกก็มีสามคูนะครับพี่น้องนะครับผมซื้อสามได้สามนะครับหรือว่ามักแม่ลูกนะครับซื้อสอง
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับ
รุ่นสามก็ได้ครับพี่น้องนะครับราคาก็ค่าหกต้นๆยังต่อรองได้สัมมนำส่งฟรีร้อยโลนะครับผมหรือมักงัวแม่ทองใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องมีให้พี่น้องเข้าได้ชมกันแม่หัวโลนมีสองโตนะครับผมแม่หัวโลนมีอยู่สองโตนะครับสำหรับผู้มักงัวทองนะครับใส่ใหญ่ๆสนใจก็มาชมตัวจริงได้บ้านไหนก็พ่อ
บ้านหนองขุมดิน
ครับผม
ตำบลหนองแวงข่วงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เบอร์โทรเบอร์ไหนก็พ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สามศูนย์แปดแปด
ครับผม
ห้าสองแปดครับ
ครับผมอีกเบอร์หนึ่งเลยพ่อ
อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์เก้าแปด
ครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
ครับผม
สามสองสองครับ
ครับผมเอามีสองเบอร์ด้วยครับพี่น้องนะครับ add ไลน์มานะครับเบอร์แรกคือเบอร์สอง add ไลน์
เบอร์แรกครับ
เอาเบอร์แรกมาพ่อเนาะ
ครับครับ
นะครับผมโอ้ครับพี่น้องแม่แรกนี่ก็งามเลยครับพี่น้องสู้ก่อนได้ก่อน
ครับ
ใส่ใหญ่ๆนะครับหรือมักนะครับหัวโลนสองแม่นี่ก็ติดทองทั้งสองตัวตรวจทองให้เรียบร้อยให้เบิ้งเทียบกันเบิ้งมักตัวใดโทรมาหาคุณพ่อเพิ่นได้ที่พันษาฟาร์มนะครับผมคุณพ่อนะครับผมรับสายตลอดนะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
เอา เรื่องการขนส่งกับว่าต้องกังวลนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายฝากไว้พันษาฟาร์มงัวดีมีคุณภาพราคาประหยัดโดยแท้จริงครับพี่น้องเพื่อเกษตรกรเฮาส่งได้ทุกจังหวัดเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับครับ
นะครับผมเรื่องการขนส่งบ่เกินร้อยโลฮอดหน้าคอกฟรีๆเลยครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับผมเอกสารการตรวจไผบ่แน่ใจอยู่นี่มีหมออยู่ใกล้ๆนะพ่อเนาะ
ครับครับหมอประจำฟาร์ม
เอิ้นมาตรวจโรคมานำกันไหนนะพ่อเนาะ
แมนครับแมน
เอาอันนี้คือสร้างความมั่นใจให้พี่น้องเฮาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับผมจากลาพี่น้องไปซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ